Good Life Good Time แบ่งปันช่วงเวลาดีๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีได้ที่นี่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดย KKURadio และเครือข่ายสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยขอนแก่น กินไม่หยุดแก้ยังไงโรคทางจิตไม่ใช่แค่ตะกละนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Good Life Good Time at KKU เราจะมาบอกถึงเรื่องของอาการกินไม่หยุดกันค่ะหลายคนก็อาจจะมีภาวะนี้อยู่นะคะ แต่ว่าเราจะเช็คได้ยังไงว่า เอ้ย เรากินเพราะความเครียดหรือว่าเป็นโรคกินไม่หยุดนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าพฤติกรรมการกินอาหารเยอะๆเนี่ยจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วนแล้วก็โรคอื่นๆตามมาด้วยนะคะ แล้วไอ้อาการกินไม่หยุดเนี่ยนะคะยังสามารถบ่งบอกถึงอาการของโรคกินไม่หยุดได้อีกด้วย ซึ่งโรคกินไม่หยุดนี้นะคะ เป็นโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่งที่เป็นผลกระทบมาจากโรคซึมเศร้าและความเครียดที่อาจเป็นไปได้โดยไม่รู้ตัวค่ะ ซึ่งก็มีอาการหลักๆตามชื่อโรคนะคะ ก็คือไม่สามารถควบคุมตัวเองให้หยุดกินอาหารได้ ก็อาจจะฟังดูธรรมดาสามัญแต่จริงๆแล้วนะคะ สามารถเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ ถ้าหากปล่อยไว้นานด้วยโรคนี้นะคะ เป็นโรคใหม่ที่เพิ่งได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2013 ค่ะ โดยสมาคมจิตเวชศาสตร์สหรัฐอเมริกา ได้จัดทำคู่มือการวินิจฉัยและสถิติสำหรับความผิดปกติทางจิตขึ้นมานะคะ ซึ่งก็เป็นหลักเกณฑ์การวินิจฉัยความผิดปกติ และถูกใช้อ้างอิงกว้างขวางโดยแพทย์และนักวิจัยในอเมริกานะคะ ซึ่งคนที่มีอาการของโรคกินไม่หยุดเนี่ยนะคะ อาจจะมีความพยายามในการไดเอทหรือพยายามกลับมากินอาหารตามปกติบ้าง แต่ถึงยังไงก็ดีนะคะ การเคร่งเครียดกับการไดเอทก็สามารถกระตุ้นให้เกิดอาการกินไม่หยุดอีกได้อย่างง่ายดายเช่นกันนะคะ ซึ่งความรุนแรงของโรคนี้ค่ะจะขึ้นอยู่กับความถี่ของการกินอาหารมากผิดปกติที่เกิดขึ้นใน1สัปดาห์นะคะ ใครที่สังเกตพฤติกรรมการกินของตัวเองแล้วก็คนรอบตัวแล้วสงสัยว่าเอ๊ะกำลังทรมานกับโรคนี้อยู่หรือเปล่านะคะ ลองมาเช็คกันดูค่ะว่าอาการของโรคนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แล้วจะเกิดผลกระทบอะไรต่อสุขภาพ รวมไปถึงมีวิธีการรักษายังไงบ้างนะคะ เอาล่ะเรามาเช็คดูกันนะคะ ข้อที่1ค่ะ กินทั้งที่ไม่หิว ไม่รู้ว่าตัวเองหิวหรือว่าอิ่ม แต่เป็นเรื่องปกติที่คนเราจะรู้สึกหิวข้าวนะคะ ตามเวลาเช้ากลางวันเย็นน่ะ แต่ว่าหากมีอาการกินทั้งที่ไม่หิวขึ้นมาเมื่อไหร่ หรือว่าแม้แต่กินข้าวเสร็จแล้วแต่ไม่รู้ว่าตัวเองกินอิ่มหรือยังเนี่ยนะคะ จนทำให้กินต่อไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าเข้าข่ายโรคนี้ได้เหมือนกันนะคะ ข้อที่2ค่ะ กินจนไม่สบายตัวหยุดตัวเองไม่ได้มีอาการรู้สึกอยากกินตลอดเวลา ควบคุมตัวเองให้หยุดกินไม่ได้ จนสุดท้ายก็อิ่มมากจนสร้างความอึดอัดให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่สบายตัว ข้อ3ค่ะ ซ่อนอาหารไว้รอบๆตัวตามที่ต่างๆ มีพฤติกรรมการซ่อนของกินตามที่ต่างๆ เช่นในบ้าน ตามซอกข้างเตียงอะไรอย่างนี้ที่แบบมันไม่ควรที่จะเอาของกินไปไว้อะเพื่อเตรียมตัวที่จะกินได้ทุกที่ทุกเวลา ข้อที่4นะคะกินอาหารกลางดึก การกินอาหารแบบลับๆในปริมาณมากกว่าปกติและไม่เป็นเวลาก็เป็นอีกหนึ่งอาการที่พบได้ในโรคนี้เหมือนกันนะคะ ข้อ5นะคะกินเร็วแล้วก็กินมากในช่วงเวลาหนึ่งกินปริมาณมากแล้วก็รวดเร็วผิดปกติที่คนทั่วไปเขากินกันนะคะก็คือกินเร็วแล้วก็กินเยอะนั่นแหละนะคะข้อ6กินไม่หยุดอาทิตย์ละครั้งนาน3เดือนโดยเฉลี่ยจะเกิดอาการกินไม่หยุดอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะคะซึ่งอาการนี้นะคะก็จะเป็นระยะเวลาติดต่อกันนาน3เดือนเลยทีเดียวข้อ7ค่ะน้ำหนักตัวที่ไม่คงที่เห็นน้ำหนักที่เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอย่างชัดเจนนะคะอันนี้ต้องลองไปชั่งดูนะข้อ8ค่ะไวต่อความรู้สึกด้านลบจากคนรอบตัวเมื่อกินมากไม่รู้ตัวจนน้ำหนักขึ้นรูปร่างเปลี่ยนแปลงก็จะส่งผลให้เกิดภาวะวิตกแล้วก็ความเครียดจากสายตาของคนรอบตัวซึ่งสามารถพัฒนากลายเป็นโรคซึมเศร้าต่อไปได้ด้วยนะคะเอาล่ะข้อที่9ค่ะความมั่นใจลดลงผิดปกติบางครั้งก็รู้สึกไม่มั่นใจที่จะกินอาหารร่วมกับคนอื่นหรือว่ากินอาหารในที่สาธารณะความมั่นใจในตัวเองที่เกี่ยวกับรูปร่างแล้วก็ภาพลักษณ์เนี่ยลดลงผิดปกตินะคะข้อ10ค่ะมักรู้สึกละอายรังเกียจตัวเองหลังจากที่กินอาหารปริมาณมากจนถึงขั้นมีความคิดว่าตัวเองเนี่ยน่ารังเกียจที่ไม่สามารถหยุดกินได้นะคะเอามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทั้ง10ข้อนี้นะคะโรคนี้มันจะมีผลกระทบในด้านใดบ้างอันดับแรกค่ะผลกระทบต่อสุขภาพนะคะอย่างที่บอกค่ะคนที่เป็นโรคกินไม่หยุดเนี่ยนะคะส่วนมากจะกินเร็วเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วนแล้วก็มีอคติต่อน้ำหนักตัวหรือว่ามีอาการที่น้ำหนักลดลงและเพิ่มขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆแม้ว่าคนที่เป็นโรคอ้วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ได้มีอาการของโรคกินไม่หยุดแต่พบว่า2ใน3ของคนที่เป็นโรคนี้จะเป็นโรคอ้วนด้วยนะคะซึ่งอาการนี้พบในใครได้บ้างโรคกินไม่หยุดนะคะสามารถเป็นได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะโดยผู้หญิงนะคะจะมีแนวโน้มเป็นโรคนี้มากกว่าผู้ชายและมักจะเริ่มต้นเป็นกันในช่วงอายุของวัย 20 ต้นๆหรือว่าช่วงปลายวัยรุ่นถ้าคุณมีอาการเครียดหรือว่ากินแบบมีอาการแบบ10ข้อข้างต้นก็ เข้าข่ายนะคะแล้วโรคกินไม่หยุดเนี่ยสามารถรักษาได้หรือเปล่าถ้าเกิดมีอาการของโรคที่กินไม่หยุดนะคะก็ควรรีบที่จะพบแพทย์เพื่อหาทางรักษาโดยทันทีค่ะเพราะโรคนี้นะคะสามารถเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆเวลาใดเวลาหนึ่งหรือว่ากลับมาเกิดได้อีกหลังหายไปแล้วนะคะบวกกับถ้ายิ่งไม่ได้รับการรักษาเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอาการได้ต่อเนื่องนานเป็นปีเช่นกันนะคะโดยสามารถรักษาได้โดย 1. ใช้ยาค่ะผู้ป่วยสามารถใช้ยาได้หลายกลุ่มนะคะตามแต่ดุลยพินิจของแพทย์เพื่อลดความถี่ในการเกิดอาการของโรคนะคะนอกจากรักษาทางยาแล้วนะคะก็มีการรักษาทางด้านจิตใจค่ะภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะได้พบว่า การรักษาทางด้านจิตใจเนี่ยได้ผลดีเทียบเท่าหรือดีกว่าการใช้ยาซะอีกนะคะ จึงควรใช้การรักษาควบคู่ไปกับการใช้ยาด้วย เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการรักษาด้านจิตใจเนี่ยที่สำคัญก็คือ 1. ปรับเปลี่ยนแนวคิดค่ะ ก็คือเปลี่ยนการมองภาพลักษณ์ตัวเองของผู้ป่วยเนี่ยให้ดีขึ้น พยายามทำให้ผู้ป่วยเนี่ยนะคะ เข้าใจถึงเหตุผลของการรักษา รวมไปถึงตระหนักถึงรูปร่างแล้วก็น้ำหนักของตัวเองด้วย อันที่2ก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินค่ะ คือลดการกินให้อยู่ในระดับที่ปกติ แล้วก็พยายามทำให้อาการเนี่ยคงที่ดำเนินต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานด้วยนะคะ ก็นี่ก็คือข้อมูลดีๆที่เอามาฝากกันนะคะ หากลองเช็คดูนะคะ ว่าตัวเองหรือว่าคนรอบข้างเข้าข่ายการเป็นโรคนี้อยู่ แล้วก็ขอให้พยายามพูดคุยกับแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชเกี่ยวกับลักษณะการกินไม่หยุดแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดยังไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่กล้าที่จะเข้ารับการรักษา ก็ลองพูดคุยกับคนที่เชื่อใจและรับรู้ถึงอาการที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ ว่าให้สังเกตว่าโรคนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับอารมณ์แล้วก็จิตใจของเราค่อนข้างมากเลยทีเดียว ซึ่งบางครั้งเนี่ยเป็นเรื่องยากที่จะหยุดอาการกินผิดปกติเหล่านี้ได้โดยทันทีนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยช่วยเหลืออยู่เคียงข้างพวกเขาด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จาก The Nation Eating Disorder Association หรือว่า NEDA Mayo Clinic และภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ